ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่รูลู
สวัสดีค่ะพี่รูลู่ เมื่อวานจุกกับเปียไปวัดมาด้วยค่ะพี่รูลู่ เราเห็นพระไตรปิฎกอยู่ในตู้หนังสือวัดด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่รูลูเอแต่ว่าจริงๆแล้วพระไตรปิฎกคืออะไรเหรอครับ
พระไตรปิฎกเป็นหนังสือหรือตำราที่รวบรวมหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเรื่องราวต่างๆในพุทธศาสนาจ้า จึกเปีย
อย่างนี้พระไตรปิฎกก็มีเรื่องราวมากมายเลยสิครับพี่รูลู
ใช่จ้ะ พระไตรปิฎกแบ่งได้สามหมวดหมู่ นั่นคือ หนึ่ง พระวินัยปิฎก สอง พระสุตตันตปิฎก สาม พระอภิธรรมปิฎก น้องๆจ๊ะ นอกจากหลักธรรมแล้ว พระไตรปิฎกก็ยังมีเรื่องราวน่ารู้อีกตั้งมากเลยนะ เช่น เรื่องพระสารีบุตรโปรดมารดาไงจ๊ะ
พี่รูลู่เล่าให้พวกเราฟังนะคะ
ได้เลยจ้า พี่รูลู่เริ่มเล่าเลยนะ พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า เมื่อพระสารีบุตรใกล้จะปรินิพพาน ก็ได้ระลึกถึงโยมมารดาและพิจารณาเห็นว่า โยมมารดาน่าจะบรรลุธรรมได้ จึงเดินทางไปหมู่บ้านนาลกะ และเทศโปรดโยมมารดาของท่าน จนกระทั่งโยมมารดาสำเร็จโสดาปัตติผล แล้วพระสารีบุตรก็นิพพาน จากนั้นจุนทะซึ่งเป็นน้องชายของพระสารีบุตรก็ได้นำอัฐิกลับมายังกรุงสาวัตถี เพื่อแจ้งข่าวการนิพพานแก่พระพุทธเจ้า
โอ้โหพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าตั้งมากมายจริงๆด้วย
ใช่แล้วสนุกจังค่ะ
ถูกแล้วละจ้า พระไตรปิฎกไม่ได้มีแต่หลักธรรมซะหน่อย แล้ววันหลังพี่รูลู่จะเอาเรื่องสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะ วันนี้เราสวัสดีทุกๆคนกันดีกว่านะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า